ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ กี้รัตนชัยแววงาม คณะนิเทศศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเกิดครับ ผมเกิด สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ตายยัง อ้าว เฮ้ย